Smile หนึ่งศูนย์หนึ่ง เป็นซีรีส์ที่จะมาเล่าสู่กันฟังสำหรับคนที่ไม่รู้จัก Smile เลยแล้วก็อยากรู้จักคำถามในวันนี้จะมีอะไรบ้างมาติดตามกันเลยค่ะ
Relex Smile คืออะไรครับ
Relex Smile ในปัจจุบันเราอาจจะเรียกสั้นๆว่า Smile แล้ว Smile เนี่ยไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับฟันเลยนะคะ แต่ Smile เนี่ยเป็นการรักษาสายตาค่ะ เหมือนอย่างวิธีเลสิกแหละ แต่ว่าเป็นเลสิกที่แผลเล็กนั่นเองนะคะคำว่า Smile ย่อมาจาก small ตัว I ย่อมาจาก incision ตัว L ย่อมาจาก lenticular ตัว E ย่อมาจาก extraction คือการรักษาสายตาโดยการใช้ femtosecond laser LASIK เนี่ยเจียระไนตาดำหรือกระจกตาของเราเป็นรูปร่างที่เรียกว่า lenticule จากนั้นเปิดแผลเล็กๆ สองมิลลิเมตรคีบ lenticule ออกมา ปรับรูปร่างของกระจกตาทำให้ลำแสงที่ตกกระทบกระจกตานั้นตกลงที่จุดละภาพพอดี จึงทำให้เมื่อเราทำ Smile แล้ว เราไม่ต้องพึ่งแว่นหรือคอนแทคเลนส์ที่จะทำให้เรามองเห็นได้เลยค่ะ
การทำสไมล์แตกต่างจากเลสิกอย่างไรครับ
การทำ Smile แตกต่างจากเลสิกตรงวิธีการนะคะ เพราะว่าเลสิกเนี่ยจะมี สอง ขั้นตอน คือเปิดฝากระจกตา เรียกว่าเปิด flap ขึ้นมา จากนั้นก็เจียระไนด้วย Excimer Laser แล้วก็ปิดแผลกลับ ในขณะที่ Smile หรือ Relex Smile เนี่ยจะใช้เลเซอร์เนี่ยมาเจียระไนสร้างรูปร่างของ lenticule แล้วเปิดแผลเล็กๆ สองมิลลิเมตรแล้วคีบ lenticule ออกมา เพราะฉะนั้นสำหรับ Smile แล้ว Smile จะแผลเล็กแค่ สอง มิล ในขณะที่ Femtosecond Laser flap จะยาวถึง ยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรค่ะ นี่คือความแตกต่างนะคะเพราะฉะนั้น Smile ก็เลยจะตาแห้งน้อย รบกวนกระจกตาน้อย เกิดแสงจ้าในเวลากลางคืนน้อย เมื่อเทียบกับ Femto
แล้วใครสามารถทำ Relex Smile ได้บ้าง
จริงๆแล้วก็เป็นคนที่มีกระจกตาที่หนาเพียงพอที่สำคัญกระจกตานั้นต้องไม่เป็นกระจกตาย้วยนะคะ ในที่นี้คำว่ากระจกตาหนาเพียงพอก็ต้องมาล้อกับค่าสายตานะคะ เครื่อง Relex Smile จะทำค่าสายตาสั้นได้ไม่เกินพัน เอียงได้ไม่เกินห้าร้อยด้วยนะคะ
อายุเท่าไรที่เหมาะสมกับการทำสไมล์
ส่วนใหญ่ในการรักษาสายตาเราอยากให้ตาเริ่มนิ่งแล้ว ซึ่งอายุที่ตาเริ่มนิ่งแล้วก็คือ สิบแปด ขึ้นไปค่ะ Smile หนึ่งศูนย์หนึ่ง จะเป็นความรู้ที่ง่ายสำหรับคนที่ยังไม่รู้จัก Smile เลย ไม่ต้องกลัวที่จะฟังนะคะ ค่อยๆเข้ามาฟังค่ะ คุณจะเข้าใจ Smile มากขึ้นค่ะ